สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าวอ้นน้อยซอยยิกยิก มื้อนี้ครับ มีพิซซ่าครับ มากินพิซซ่าครับ หน้าอิหยังก็บ่รู้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับผม นี่สองหน้า นี่เบิ่ง มามาครับ มาแซ่บๆ นำกัน ยอดกะ ยอดกะ เฮาก็สิราดซอสเนาะพี่น้อง มาพี่น้อง มาเริ่มกิน มาแซ่บมานัวนำกัน มีข้าวตกข้าวขึ้นมาครับ มีน้ำตกน้ำขึ้นมา มื้อนี้กินพิซซ่า กินบ่เป็นดอกพี่น้อง กินเทื่อแรกเลย จักหน้าอิหยัง ใส่ซอสลงไป น้ำลายไหล ก็ใส่ซอสเรียบร้อยครับพี่น้อง มุม ยอดกะ แซ่บอีหลี เอาเนาะ เนาะ กินกับบ่าวอ้นน้อย อยู่หอเบิดมื้อครับ ไปไสบ่ได้ โคโรนาหลาย อื้อหือ รู้หลังวะ อื้อหือ เอาเป็นบักนัดตัวเนี่ย ว่ามันก็เป็นส้มๆ สุดยอดเลยพี่น้อง คำใหญ่ๆ อ่ะ มาพี่น้อง พิซซ่าแก้ฮ้อน นุ่มดีเลย ครับ คำใหญ่ ลองหน้าใหม่เบิ่งก่อน หน้าใหม่เนาะ มาลองเบิ่งจักตอนสิแซ่บส่ำอันหนึ่งหันบ่ จำชื่อบ่ได้ครับ ใส่ซอสก่อน มา ใส่เลย ยอดกะ ฉ่ำๆเลยพี่น้อง ฉ่ำเป็นฉ่ำ แซ่บบ่ กรุบดีเลย แซ่บนัว มีความหอมของปูอัด กลิ่นแฮมก็มาเต็มเลยพี่น้อง กับบักพริกใส่จักหน่อยเนาะ ยอดกะ ยัมมี่พี่น้อง very yummy อิ่มแล้วพี่น้อง เข้าท่า เข้าท่า เข้าท่าเลยพี่น้อง บ่าวอ้นน้อยซอยยิกขอบอกเลยว่า ยอดกะ ยอด เอาครับ สำหรับมื้อนี้กะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ บ่าวอ้นไปอ่านหนังสือสอบก่อน เดี๋ยวสอบตก อีร้อยเลยพี่น้องครับสุดท้ายนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมบ่าวอ้นน้อยซอยยิกยิกครับผมสวัสดีครับ